สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เนื่องจากดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล มีอิทธิพลในด้านของการสื่อสาร ความคิด ตรรกะ ความรู้ และวาทศิลป์ ในทางโหราศาสตร์นั้น พลังงานของดาวพระพุธจะถือว่าเป็นพลังงานกลางๆค่ะ เมื่อดาวพระพุธโคจรดี หรือโคจรมาเจอกันกับดาวคู่มิตร หรือโคจรมาเจอกันกับดาวคู่สมพล ก็จะส่งผลดี ช่วยให้เจ้าชะตามีความคิดเป็นเหตุเป็นผล สามารถทำความเข้าใจในสิ่งที่ยากให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าดาวพระพุธโคจรวิปริต หรือโคจรมาเจอกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรู ก็จะส่งอิทธิพลร้าย ส่งผลให้มีการสื่อสารที่ผิดพลาด การเดินทางที่ล่าช้า การปะทะ การขัดแย้ง การถูกหลอกถูกลวง ตามคนไม่ทัน มีข่าวลวงหลอกเข้ามา หรืออาจจะมีปัญหาทางเอกสารและการบัญชีได้นะคะ ในจังหวะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคม ปี 2567 เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะและการที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายมาในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่สมพล และได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนั่นเองค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในระยะที่ดาวพระพุธโคจรมาเจอกันกับดาวพระเสาร์และโคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์นี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีน รอดพ้นจากอริศัตรูค่ะ ใครที่มีศัตรู ใครที่มีคู่แข่ง มีเรื่องหนักอกหนักใจต่างๆ ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไป อริศัตรูจะแพ้ภัยค่ะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีมีน มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศ ข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติ หรือมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับคนทางไกล ข้องเกี่ยวกับออนไลน์ สื่อโซเชียลลักษณะนี้ค่ะ เนื่องด้วยดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศ คำว่าเรือนวินาศนั้นไม่ได้ส่งผลเสียเพียงอย่างเดียวนะคะ วินาศยังให้มุมในด้านดีอย่างเช่น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ออนไลน์ ชาวต่างชาติ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน ซึ่งมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนในระยะนี้มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับงานเบื้องหลัง งานที่ต้องซุ่มทำ งานลับๆ หรืองานที่กำลังค้นคว้าวิจัย จะมีมุมที่ดีเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีมีนจะเจอกับงานที่ยาก งานที่ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วน เมื่อดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศ คุณจะทำด้วยความประมาทไม่ได้ มิเช่นนั้นปัญหาก็จะตามมาอย่างแน่นอน รวมไปถึงในระยะนี้ ชาวลัคนาราศีมีนก็มีเกณฑ์ค่อนข้างเหนื่อยกับงานที่ทำ ต้องฝึกฝน ต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก หรืออาจจะต้องมีการปรับทัศนคติอะไรบางอย่าง รวมไปถึงปรับสภาพแวดล้อมโดยภาพรวมด้วยเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านจะมีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้ไปเจอกับเรื่องราวอะไรมาที่มันไม่ค่อยจะดีนัก สายตาของคุณได้ไปมองเห็นในสิ่งที่ไม่ดี หรือหูของคุณได้ไปยินเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดี คุณก็จะมีวิธีการคิด มีวิธีการทำความเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นธรรมชาติ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นล้วนมีเหตุผลของมัน อย่างที่สมัยบอกไปนะคะว่าในระยะนี้ ชาวลัคนาราศีมีน จะเป็นช่วงที่คุณมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น และชาวลัคนาราศีมีนบางคน อาจจะเจอกับเรื่องที่คาดไม่ถึง เจอกับเหตุการณ์แปลกๆ หรือเจอกับเรื่องการค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้านเศรษฐกิจ ด้านผลิตภัณฑ์ หรือด้านเทคโนโลยีต่างๆ จะมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกล ถ้าเป็นเรื่องของคนระยะนี้ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องระมัดระวังการเจอคนแปลกๆ เจอคนที่ไว้ใจไม่ได้ หรืออาจมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับตัวคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องรายรับรายได้ มีเกณฑ์ที่รายรับรายได้ของคุณจะมีความติดขัดในบางช่วงบางตอน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหาเงินไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาคุณไปดีลงานหรือตกลงทำสัญญาใดๆ คุณได้ออเดอร์ใหญ่ๆมาแล้ว คุณลงทุน ลงแรง ลงเงินในการผลิตออเดอร์นั้นให้ลูกค้า พอถึงเวลาส่งสินค้าให้ลูกค้า ปรากฏว่าลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินก้อนมาค่ะ ลูกค้าเขาจะทยอยจ่าย คุณก็ได้รับเป็นเงินย่อย เป็นเงินทยอย ลักษณะนี้ค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าเขาจะโกงหรือเบี้ยวนะคะ แต่การได้รับเงินมานั้นมันไม่ได้เป็นเงินก้อนเหมือนที่คุณลงทุนไป เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายรับรายได้ วางแผนและมีแผนสำรองจะดีที่สุดค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนในระยะนี้อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดหรือสะดุดในเรื่องของการงานไปบ้าง ล่าช้าไปบ้าง หรือไม่เป็นไปตามแผนที่ตั้งใจบ้าง ขอให้ชาวมีนรู้ว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น และจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ สังคมที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องเจอ หรือต้องติดต่อนั้นจะมีความกว้างขวางมากขึ้น โดยมากจะเกี่ยวข้องกับทางไกล หรือชาวต่างชาติ หรือเกี่ยวข้องกับออนไลน์ รวมไปถึงมีการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม หรือมีการทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้าม ชาวลัคนาราศีมีนคะ เมื่อดาวพระพุธได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และเป็นดาวคู่มิตรของคุณด้วยนั้น ระยะนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหามีปากเสียงกับเพศตรงข้าม คุณต้องพยายามเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม อย่าพยายามถกเถียงหรือมีปัญหากับคนรอบข้าง แม้ว่าจะมีบางครั้งที่ความคิดไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน ก็ขอให้ใจเย็นๆทั้งสองฝ่าย และพยายามหาจุดลงตัวให้ได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ สมัยอยากจะให้คุณดึงประโยชน์จากดาวพระพุธมาใช้ในการผลักดันดวงชะตาชีวิตของตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะในระยะนี้การพูด การเจรจา การทำเอกสารหนังสือสัญญา มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นมากค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหญ่ การดีลงาน การประติดประต่องาน หรือการประสานงานกับใครบางคน ก็มีโอกาสที่จะราบรื่น เนื่องจากดาวพระอาทิตย์ธาตุไฟ โคจรมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ธาตุไฟ ไฟกับไฟมาเจอกันย่อมเป็นไฟกองใหญ่มากยิ่งขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับงานใหญ่ อาจจะเป็นงานที่ไม่มีหน้าร้าน หรืองานที่ยังไม่ได้เปิดเผยมากว่าคุณทำ ก็ขอให้คุณทำด้วยความเต็มที่ และเต็มกำลังความสามารถนะคะ โอกาสที่มันจะส่งผลดีในอนาคตนั้นมีมากเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือ เรื่องความเครียด ความวิตกกังวล ในช่วงนี้อาจจะมีภาระงานที่มันหนักมากขึ้น หรือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานรวมไปถึง ความรับผิดชอบในการดูแลสมาชิกในครอบครัว มันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้มากยิ่งขึ้น รายจ่ายเหล่านี้ หรือความกังวลเหล่านี้ อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นเกิดความติดขัดค่ะ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพตา ระบบเลือด เบาหวานความดันต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามา ส่งผลกระทบต่อคุณได้ค่ะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้มาก รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของคุณ หรือข้าวของเครื่องใช้ในงาน ในสำนักงานในออฟฟิศ ก็มีเกณฑ์ที่จะพังชำรุดเสียหาย คุณอาจจะต้องใช้เงินในการจัดการสิ่งเหล่านี้นะคะ และด้วยอิทธิพลที่ดวงดาวหลายดวงโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาแบบนี้ อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นเจอกับเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ มีเรื่องราวหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ ภาระหน้าที่การงาน ความขัดแย้งกับผู้คน หรืออาจจะมีคนคอยอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีได้ในบางครั้งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนว่า โดยภาพรวมดวงชะตาของคุณนั้นถือว่ามีความเข้มแข็งพอตัวค่ะ เหตุการณ์ที่มันเข้ามามันจะเข้ามาไม่นาน เดี๋ยวสักพักเหตุการณ์เหล่านั้นก็จะจบไป ถ้าหากเป็นเรื่องทุกข์ เรื่องที่คุณไม่สบายใจ คุณไม่ต้องกังวลมากค่ะ อิทธิพลของดาวพระพุธจะไม่ได้ให้อิทธิพลแก่คุณนานมากมายเท่าไหร่นัก ดังนั้นถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อน เดือดร้อนใจ หรือวิตกกังวลในเรื่องใด ปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายได้ในเร็ววัน ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องพึงระมัดระวัง การที่คุณได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่าง ขอให้พิจารณาไตร่ตรองให้ดี อาจจะเป็นข่าวลวง อาจจะเป็นเรื่องไม่จริง อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ ขอให้คุณพิจารณาทุกอย่างด้วยสติและความรอบคอบก่อนนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ชาวมีนท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณนั้นพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เป็นแรงผลักดัน เป็นการกระตุ้นดวงชะตาค่ะ หรือชาวลัคนาราศีมีนจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะน้อมรับการเปลี่ยนแปลงจากดาวพระพุธที่ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมในครั้งนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งผลทำให้คุณมีโชคมีลาภประสบกับความสำเร็จ ทั้งด้านการงาน การเงิน และความรักความสัมพันธ์ค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ